ครับวันนี้ก็ มารีวิวนะครับผาสั่นตอกนะครับไม้ไผ่เปร็งนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ก็จะเป็น ลูกสองลูกนะครับลูกในลำนี้ลูก test นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ก็จะมีเลเซอร์ครับ เปิด จะ เป็นที่เก็บสายนะครับตัวนี้ ราง8มิลนะครับ เลเซอร์ไกเลสนะฮะมี safe ก็เป็นทรงคลาสสิกตาม รูปร่างไม้นะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ธรรมชาติ มันอาจจะดูเบี้ยวๆนิดๆนะครับแต่ว่า เวลายิงเนี่ยเราเล็งด้วยเลเซอร์นะครับมันจะไม่มีผลอะไรนะครับ หนึ่งชุดนะครับก็จะมีลูกให้2ลูกนะครับลูก8มิล เป็นลูกไฟเบอร์นะครับ เป็นลูก test เดี๋ยวดู test ระยะอันนี้3มองเห็นหรือเปล่าย้อนแสง300นะครับนี่3เมตร มี FC บอกให้ test 4เมตรนะปกติงานสั่นตอกเนี่ยเราจะยิงแค่ ไม่ถึง2เมตรนะครับเพราะว่าหนูมันจะเข้ามาหาเราใกล้ๆเลยนะครับ เพราะเราไปสั่นกับหญ้านะครับเราไม่ได้สั่นที่โล่งนะครับเวลาหนูมันมาเนี่ยหญ้ามันบังเราก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะครับ test 5เมตร6เมตรก็ test ได้ครับแต่ว่าเวลาไปใช้จริงอ่ะ มันก็ไม่ได้ยิงอยู่ดีครับ อันนี้ เลเซอร์ยังไม่ได้ตั้งนะครับลองในครั้งแรกเลยฮะ นี่ครับ3เมตรก็ ลูกแรกก็เข้านะครับ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับ ยิงให้ดูอีกทีนึงครับ ยิงเยอะเดี๋ยว รางเป็นรอย ลูกนี้ไม่ปักครับกระเด็นเพราะว่าดินมันแข็ง เมื่อกี้วางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ฮะ โอเคครับผม เทสได้ดู2หนพอเดี๋ยว เป็นรอยนะครับ ใครชอบก็ปิดเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำเป็นไม่ได้ pre-order นะครับเพราะว่าไม้อ่ะมันเป็นทรงธรรมชาติ มันไม่ได้หาได้ ทั่วไปนะครับเพราะว่า นานๆมันจะมีหลุดออกมาทีนึงไม้ไผ่เปร็งนี่คือเป็นไม้ไผ่ที่เขา ทำพวก ไม้เท้าไม้คูนะครับพวกไม้อัคระนะครับ มันจะเป็นพวกไม้ของขลังนะครับ แบบว่าถ้าสมมุติมีสองข้อติดเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นสองข้อนะครับเพราะต่อไปมันก็เป็นข้อเดียวข้อเดียวนะ เขาก็ยิ่งเล่นกันนะครับเพราะไม่มีราคา ก็เป็นทรงคลาสสิกครับเป็นหากินครับทรงหากินแบบหมานๆเท่ๆเลยครับไม่เหมือนใคร มีราคานิดนึงนะครับไม่ถูกนะครับ ใครว่าผมว่าแพงก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบครับ โอเคครับผม